Depositing with music.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Grounded นะครับ ใน part นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำอาวุธใหม่ดีกว่าเนาะ ก็คือ หน้าไม้ อ่า เป็นหน้าไม้เนาะ พอดีว่าผมก็ไปหาเศษขนนกอีกามาเนาะ แล้วก็ไอตัวเนี้ยเปลือกลูกโอ๊กเนี่ย มันอยู่ที่ใต้ต้นโอ๊กเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนๆหน้านั้นอ่ะ มันจะเป็นลูกโอ๊กแหละ แล้วตีมามันก็จะได้เป็นเปลือกลูกโอ๊กมาด้วยเนาะ ไอเชือกไหมเนี่ยได้จากการเอาใยแมงมุมอ่ะ แล้วก็เข้าเครื่องทอ ถ้าตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าได้ได้ทำคลิปไปหรือยังเนาะ จะเป็นเหมือนเครื่องทอนะทุกคน เครื่องทอมันน่าจะอยู่ในหมวดนี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน นี่อันนี้อันนี้นะครับ ใช้ชิ้นส่วนประมาณนี้เลยนะครับ พอเราได้เครื่องทอเนาะ ก็คือล้อหมุนนี่แหละ แล้วก็เราก็ไปคลิกมาเนาะ เราก็สามารถทำเป็นอันนี้ได้เลยนะ ก็เป็นในเชือกไหมนะครับ ตอนนี้มันได้แค่สี่อันไง เดี๋ยวผมทำเป็นหน้าไม้ก็แล้วกัน อ่า โอเค ตอนนี้หน้าไม้ เดี๋ยวก่อน ขอเก็บอาวุธแป๊บนึง ไม่รู้ว่าหน้าไม้มันจะใช้การนี้ได้หรือเปล่านะ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอปิดสล็อตก่อน เออ น้ำ น้ำ น้ำเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็นี้มาไว้นี่เนาะ โอเค ประมาณนี้ สามใช่ไหม เราสามารถใช้กับธนูได้เลยนะ ลูกดอกธนูเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวความเสียหาย น้อยกว่าตัวนี้เนาะ เพราะว่า เอ้ยนี่ ความเสียหายเยอะกว่าดิ เนี่ย ความเสียหายเยอะกว่าธนูเนาะ ธนูเนี่ยยังน้อยนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเรา ก่อนที่เราจะไปลองว่า ไอ้หน้าไม้ของเราเนี่ย มันจะแรงขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปอัปเกรดบ้านก่อนกันแล้วกันนะครับทุกคน บ้านเนี่ยเราได้ทำเป็นสามชั้นแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นชั้นสองเนี่ย ผมจะเอาไว้เป็นที่ใส่ชุดเกราะนะครับ แล้วก็ไอ้ด้านบนผมเพิ่งต่อเติมขึ้นไปนะครับทุกคน ชั้นสามเนี่ยผมว่าจะเอาเป็นที่นอนเนาะ ก็คือ ที่นอนพวกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเนาะครับว่า หน้าไม้ของเราเนี่ยจะแรงขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเราไปลองกับตัวอะไรดี เออแมงมุมไหมไปล่าแมงมุมด้วยดีกว่า ล่าแมงมุม ล่าแมงมุมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอเคมา โอเคตอนนี้ก็ถึงต้นโอ๊กละล่าแมงมุมเดี๋ยวผมไปที่ต้นโอ๊กดีกว่า เพราะต้นโอ๊กเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีการติดบั๊กด้วยเนาะติดบั๊กของแมงมุมเนาะ มันจะทำให้เรายิงง่ายนะครับจะได้รู้ว่า damage เท่าไหร่ แต่ผมว่าแรงแหละผมว่าแรงแรงแรง เดี๋ยวตรงนี้ขึ้นอะไรมาเนี่ย อ๋อพลังงานต่ำโอเค แต่เหมือนว่ามันสแกนเจออะไรนี่แหละ อ๋อมด เจอมดไม่น่าเกี่ยวมั้งเกี่ยวด้วยเหรอ ไม่น่าเกี่ยวหรอกผมว่า น่าจะเจออะไรนั่นแหละเดี๋ยวก่อน นี่ ตรงนี้มีน้ำให้เราดื่มด้วยนะครับดื่มไปก่อน
No water filtration tablets needed.
อืมนี่ นะครับแล้วก็ ไปตรงนู้นโอเคมา ตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหนมาให้เราลองหรือเปล่า มามา เจอตัวไหนดีเอาตัวไหนดีทุกคน เฮ้ยมดโอ้ไม่ใช่ตกใจนะครับมดเนี่ย มดพวกนี้เป็นมดงานเนาะ มดงานเนี่ยไม่ได้ทำร้ายเรานะครับ มาขึ้นมา ได้เจอแน่แมงมุมนี่ไง นี่ไง นี่ไงนอนอยู่สองตัว นอนอยู่สองตัว เออไม่ได้ไม่ได้ เรา ต้องไปที่มันมีตัวเดียวนะครับทุกคน เราลองอะไรเนี่ยเราอย่าลองที่มัน เยอะนะครับเพราะว่าถ้าตายเนี่ยเก็บของยากนะครับ โอ้ยโดตรงนี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่เป็นไรขึ้นตรงนี้ ขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอ้ไม่มีตัวไหนให้ลองเลย แต่ผมว่ามันมีแมงมุมอยู่ตรงนั้นหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันยังเฝ้ารังไว้หรือเปล่านะ จ้าจ้าจ้านั่นไงจ้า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 สองตัวเลยครับ โอ้นี่แมงมุม
เตละเชอ
มีสองตัวเลยเนาะ เราก็ระวังตัวให้ดีเนาะ
รถ
โอเคระวังตัวให้ดี นี่ ขึ้นตรงนี้ นะครับ ในการฆ่าแมงมุมเนี่ย แนะนำเนาะ ก็คืออยู่ข้างบนดีกว่า เป็นการแนะนำในการเล่นด้วยนะครับ นี่เห็นปะ นอนอยู่นะครับตอนนี้แมงมุมตัวนี้นอนอยู่ เราจะเอาแมงมุมที่ยังไม่นอนเนาะก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะฆ่าง่ายหน่อย เพราะว่าถ้านอนเนี่ยมันจะรีเลือดไง มาขึ้นตรงนี้โอ้ยขึ้นมาขึ้นดิ อย่าให้อย่าให้แมงมุมเจอนะ นั่นไงเออขึ้นมาแล้วโอเค โอเคใช้หน้าไม้เลยทุกคนตอนนี้ นี่หนึ่งดอกนะครับ โอ้ได้อยู่นะเนี่ยดูดิ วิ่งหนีไปแล้วอ่ะทำไง เอาแล้วไง เสี่ยงนะครับโอ้ย เสี่ยงดีกว่ามาไล่เลย ไม่ใช่เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงบักละติดบักเนาะ ติดบักแล้วก็ยิงเลย ยิงเข้าไปโหได้อยู่นะหน้าไม้แรงอยู่ นี่ นี่ นี่โหแรงอยู่นะดูดิ ไม่กี่ดอกอะเลือดก็เกือบหมดอะทุกคน มันแรงไงแรงกว่าไอ้ธนูเนาะ นี่ ก็ถือว่าเป็นอาวุธขั้นเทพอยู่นะ เนี่ยตายละเห็นปะ ตายแล้วแล้วก็ลูกดอกเนี่ยเราก็เก็บได้เนาะ เก็บให้หมด นี่ก็เก็บมา โอเคเดี๋ยวมันจะมีไอ้ แมงมุมตัวใหญ่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเราลองยิงดูก่อนเนาะ ว่า damage เนี่ยมันจะใช้กี่ดอกนะครับ นี่ไงตรงนี้ไงเห็นปะ ไม่รู้จะติด bug หรือเปล่านะครับทุกคนนี่ตื่นยังตื่นเปล่าตื่นดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคอย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยเราก็ยิงได้เนาะ มันจะติด bug นี่ นี่ เรายิงได้อยู่มันแรงอยู่นะ นี่นะครับถ้า นี่คือการยิงแมงมุมแบบไม่ต้องโดน damage มันนะครับ ก็คือยิงอยู่ด้านบนให้มันติด bug นะครับ นี่ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป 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 ยิงเข้าไปเรื่อยๆนะทุกคนก็เกือบจะตายแล้วแหละ อีกสองขีด ตาย นี่ไง เดี๋ยวลงไปเก็บของก่อนนะครับทุกคน ตรงนี้เก็บไป เก็บเก็บเก็บให้หมด เก็บให้หมดเนาะ เออ ตรงนี้มีฟันอยู่ เดี๋ยวขอเก็บฟันไปด้วย นี่นะครับ เราก็ได้พิษแมงมุมมาสองอันนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ไอ้ค้อนเรียวสองเนาะ ในการตี นี่แล้วก็เก็บ ฟันน้ำนม โอเค ผมว่าหน้าไม้เนี่ยก็แรงอยู่นะครับทุกคน อยากจะลองกับเต่าทองอ่ะ มีไหม เต่าทองอีกสักตัวเจอหรือเปล่า เต่าทองอีกสักตัวจะเจอไหมเนาะ นี่เดี๋ยวไปลองดูว่ามีเต่าทองให้ยิงหรือเปล่านะครับทุกคน เออใยนี่เดี๋ยวเราเอาไปด้วยดีกว่า เพราะว่า เราไม่มีอันนี้นะ ใยเนี่ยเราไม่ค่อยมีเนาะ เราจะใช้ใยทำอันนี้อยู่ โอ้นี่มันติดนะทุกคน ตอนนี้คือมันสามารถติดได้ด้วยนะ นี่ตรงนี้อันนึง นี่ตรงนี้มีรังมันนะ ตีรังมันเลย นี่แล้วก็มาเซ่ นี่ นี่โดนไปเลยครับหนึ่งหนึ่งตัว ไม่เป็นไรเรามีเกาะหนา เรามีเกาะหนาไม่เป็นไร เรามีเกาะหนาอยู่ เราก็ได้อันนี้ด้วยนะ ใยแมงมุมเนาะ เดี๋ยวโอ้โหมันเก่งอะ เก่งอะทุกคน เราก็จุกเก่งครับทุกคน แล้วก็ฟาดไปนี่ไง โอเคประมาณนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ บ๊ายบาย